เห็นแต่ด่าเพื่อนตั้งแต่ตาแรกไอ้เฮียจะด่าทำไมแค่เล่นเกม
อ๋อ
แล้วมึงจะบอกเหี้ยอะไรควายบอกมั่วๆที่หลังไม่ต้อง
มึงอะควายไอ้เฮีย
ควายควายเล่นเกมเหี้ย
เกมเล่นมึงอะไม่ใช่เล่นเกมไอ้สัตว์
เล่นก็ไม่ได้โคมไอสัตว์เล่นก็ไม่ได้โคมไอสัตว์
ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง พี ซี Mobile รวมกันมากกว่า สิบ เกม และแน่นอนมี VALORANT ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม
แอบสองตัวเลยเหรอ เว้ย
โลโลดิมโล
โอ้ไทยโซไทย โซโซไทยมาก
Spike down A.
แรมแรมแรม
You so you Thai?
Clutch.
ๆไอ้เหี้ยนั่นก็เล่นอยู่ข้างถนนหรือไงนะ
เฟสทำเหี้ยอะไรอ่ะกว่าจะเดินกว่าจะเหี้ยอะไร
You have such a way with
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
information, Cypher.
กูว่าน่าจะมีเปิด
ไทย
After this, let's trade notes.
ศึก แน่นอน
เฟส
ไทย
ปากอย่าง
ทำเหี้ยอะไรกว่าจะ
อีหลี
นี้
กูก็บอกอยู่แรมชูแรมชูกว่าจะเดินกว่าจะเหี้ยอะไรสัตว์
เออเอาดิไอ้เหี้ย
หายเกตก็พุ่งผิดทางไอ้สัตว์
เฟดมันเฟด
Placing alarm bot.
โวย
เออเออ
เกตก็ไม่รีโหลดกระสุนเลย
ไอ้เหี้ยมึงเก่งมากมึงแยกร่างเล่นไป
I'm faster than Sky's wolves.
โอ้โทษโทษคิดดังไปหน่อย ประเทศไทยเป็นเมืองร้อน
กูเปิดแอร์ยี่สิบสี่กูยังร้อนเลยเนี่ย
<laughs>
I don't know. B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  Many B
ไหนอะเมนี่บี
B shot
เอเอ ใครบอกว่าใครบอกว่าบีอ่ะ
เราก็เมื่อกี้มันหมามา
Spike planted.
ทีหลังอย่ามั่วดิ
Last player standing.
มันมันเข้า A สี่ห้าตัวเลยอ่ะ
แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่ตอนแรกล่ะ
คุณบอกก่อนครับ ผมไม่ได้บอกอะไรเลยอยู่ดีคุณบอก B B B เพื่อนก็ไป B หมด พอเพื่อนไปปุ๊บแม่งโผล่เข้ามาเลย
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
ผมจะบอกตอนไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้บอกว่าบอกก็บอกว่ามันบีก็มันหมามาที่บี
Turret out.
คุณก็บอกดิหมามา บีไม่ใช่บอก
Placing alarm bot.
B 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 เพื่อนก็ไปกันหมด เออ บอกว่าหมามา B ก็จบแล้ว
พอ
มึงอะควรพอ
มึงจะขึ้นมึงใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เป็นเฮียอะไรฮะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เออไม่ต้องเล่นแล้ว ทำอะไรวะไอ เฟดอะฮัลโหล สามสองไม่ช่วยเพื่อนยิงอะสถานการณ์ได้เปรียบอะหลังไม่เล่นเดธแมทไป
If they try something, I'll see it.
บ่นเฮียอะไรของมันมัน เงียบไปเงียบไป
เล่นเกมอย่าหลอนดิ
มึงหลอนมากกว่าเปล่า
ก็ใต้ตีนกูอะ
โอ้ใต้ตีนโอ้เจ็บจัง
โอ้เหยียบหน้ากูเจ็บมากเลยอีสัตว์
หัวเราะกบเกลื่อน หัวเราะกบเกลื่อนไอ
โอ้ยกบ
สัตว์
Placing swarm grenade.
หัวเราะกบเกลื่อนไอ้เหี้ย
Placing swarm grenade.
โอ้ยกบเกลื่อน ไอ้เหี้ยเขียดเต็มเลยไอ้เหี้ยกบเกลื่อนเต็มไปหมดเลยวะตอนเนี้ย
กบเกลื่อนจัด
ไอ้กบเกลื่อนจัดเลยวะ
ไม่สั่งควาย
เห็นแต่ด่าเพื่อนแต่ตาแรกไอ้เหี้ยจะด่าทำไมแค่เล่นเกม
อ๋อ
ถ้ามึงจะบอกเหี้ยอะไรควายบอกมั่วๆทีหลังไม่ต้อง
มึงอะควายไอ้เหี้ย
ควายควายเล่นเกมไอ้เหี้ย
เกมเล่นมึงอะไม่ใช่เล่นเกมไอ้สัตว์ดูเดือดจัด และสองคนนี้ก็เสือกปากแสบกันด้วยสิ
ไม่มันพานคนอื่นไปทั่วไงก็เลยไม่อยากแบบว่าให้คนอย่างนี้มันหลุดลอดลอยไปมันเสียโอกาสอุตส่าห์มาเจอกันทั้งที
เออ
Recalling my
ไปก่อนนะ
เอาสิไอสัตว์มาเอก็บอกสิ
กูยังไม่รู้กูไม่ได้กูไม่กูไม่ได้เป็นคนเช็ค แต่ว่าอะไรแล้วแหละโยก
Your creations were too primitive.
โยเฮียอะไรไอ้สัตว์
เยี่ยวตูดแต่ดิ
Don't die. If you need help figuring out how,
ไอ้เหี้ย ยังเออกูบอกเลยยืนรอยืนรอหน้าหน้าวา
just ask.
เออ แอ๊ก ได้กินคนแอ๊ก มันเข้าทำไมไม่บอกแล้วสุดหรอ
มันยังไม่เข้ามันกำลังกำลังวิ่งเข้ามากูยิงก่อน
ไม่เข้า เนี่ยเนี่ยไม่เข้าพ่อมึงดิ
One defuse, one defuse.
วันดิฟิล
Last player standing.
โลโลโล โหเฮียอะไรมึงเข้าใจป่ะกูยิงเก็ตเก็ตมันอยู่ฝั่งนู้นก่อนแล้วกูก็หนีออกมาเลยมันถล่มลงมามันยังไม่เข้า
เอ้า ใครคุยกับมึง หลอนเหี้ยอะไรเนี่ยกูยังไม่ได้พูดอะไรถึงมึงเลยกู แค่
Last round before the
พ่อเฉย
Last round to use our
หลอนอะไรวะ
ๆเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
หลอน
ยาเฮียอะไรอ่ะ
มึงหลอนยาหรืออะไรแล้วใครคุยกับมึงอะ เหงาเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียหัวเราะกบเกลื่อน
เอาเอาเอา เหงาเฉยวะอยู่ดีก็สำคัญ
Alarm out.
เอา
ตัวกูยังไม่ได้พูดอะไร
อะไรสำคัญตัวอะไรกูสำคัญตัวกูก็พูด ธรรมดา
Placing sentry.
อ๋อเอครับพี่เอครับเอครับ
Recalling my bot. Recalling my bot.
เอครับพี่เอครับเอ
Last player standing.
I know exactly where you are.
Spike planted. Their eyes are down. Delete. Got three.
สวยจัดสวยจัด เอทีเอ็นทีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
หุบปาก <laughs> มันไม่ด่ากูแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> มันไม่ด่ากูอีกเลยอ่ะ
สวยเล่นออฟสองด้วยไอ้เหี้ยเล่นก็ไม่ได้โคมไอ้สัตว์เล่นก็ไม่ได้โคมไอ้สัตว์
เล่นก็ไม่ได้โคมไอ้สัตว์
เออเล่นก็ไม่ได้คมไอสัตว์เอ้ยเอามาทำเหี้ยอะไรส่งก็บอกใช่ไหมเพื่อน
อย่ามาล้อเลียนกูไอ้เหี้ยใต้ตีนกูไอ้สัตว์
เออเอาดิวะเพื่อน
เล่นอย่างกากเลยเหี้ย
จริงจริงจริง
มึงอ่ะ มึงอ่ะไอ้สัตว์
จริงเพื่อนจริงจริง
เล่นเล่น smoke ไม่ถือ spike กูเพิ่งเคยเจอ
เล่นเล่น smoke ไม่ถือ spike กูเพิ่งเคยเจอ
What What the fuck
เล่นเล่น smoke ไม่ถือ spike กูเพิ่งเคยเจอ
สมมติบ้านฟองถือสไปมันถืออะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
controller ไงควาย
เก่งมากก็แบกไปนะเดี๋ยวผมจะรอดูครับพี่ พี่ชายสุดหล่อ
หล่อพ่อมึงอะ
อ๋อแสดงว่าหน้าเฮียดีทีเนี้ย อุตส่าห์ชมว่าหล่อไม่เอาซะแล้วบ้านไหนเขาถือให้ controller ถือเออเออพี่ครับพี่ครับ
You and me.
จริงๆอ่ะ controller เนี่ยมัน set smoke ยากอยู่แล้วนะครับพี่ initiator กับ sentinel ต้องถือ spike นะครับพี่
One enemy remaining.
อะไรมึง
อันนี้ผมพูดเฉยๆนะผมพูดเฉย
มันไม่มีตัว Sentinel มันต้องถือ smoke ไอ้ควายอย่างโง่มันไม่มีตัว Sentinel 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 มันต้องถือ smoke ไอ้ควายอย่างโง่ กูตัวดูหลังไอ้เหี้ยกูวางแถบมึง
เปล่าตัวเนี้ย
โง่เหี้ยอะไรควาย
Defenders win.
controller มึงไปดูนะ
สรุปกูไม่ได้ด่ากูด่ามันเรียบร้อยตั้งแต่ต้นเกมแล้วแล้วมันก็เงียบไม่กล้าด่ากูอีกเลย <laughs> ไม่ด่ากับอูเมนต่อ
ไปบอกว่ามันดูหลังเมื่อกี้เราเป็นฝ่ายอะไรฝ่ายบุก
เออ
แล้วมันเล่นปืนอะไร
โอเปอเรเตอร์
นั่นแหละครับแค่นั้นก็ผิดแล้วทุกคนมึงมึงเป็น sentinel หรือเปล่าตัวเนี้ย
กูตัวดูหลังดูหลังดูหลังไอ้เหี้ยกูวางแถบ
Defender.
เอาละนักเรียนวันนี้เราจะมาเข้าคลาสเรียนกันนะครับหลังจากที่มีคนเข้าใจผิดนะว่าเซชคือตัวเดียวในเกมเลยที่สามารถถือ spike ได้นะครับไม่จริงนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแบบย่อๆเดี๋ยวคลิปฉบับจัดเต็มเนี่ยมาพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวทำเป็นคลิปแยกให้ทีอย่างแรกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งสองเลยมันขึ้นอยู่กับจังหวะเกมนะครับและสามมันขึ้นอยู่กับสกอร์นั่นเองเนาะถ้าคุณเล่น duelist แต่ไม่ทำหน้าที่ของคุณนะครับแล้วก็สกอร์ฆ่าได้แค่ศูนย์ หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนแม่งฆ่าไปแบบโอ้โหเศษฆ่าไปสิบห้าตัวยี่สิบตัวแหละมันก็ควรถือ spike นะครับถ้าสมมติว่าคุณไม่รู้หน้าที่ตัวเองอะนะอ่ะเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสาม tier แบบนี้นะครับให้ถือเลยนี่คือสามารถให้ถือได้ตามสบายเลยถือได้นะครับแต่ต้องดูจังหวะด้วยสามเนี่ยถ้าจำเป็นจริงๆค่อยให้ถือนะครับประมาณนี้เนาะหนึ่งเลยก็คือเกโกนะครับเกโกเนี่ยมันเป็นตัวที่ถูกดีไซน์มาเพื่อวาง spike โดยเฉพาะนะครับมี skill Wingman เนี่ยช่วยนะครับให้ไปวาง spike โดยไม่ต้องไปวางโดยใช้ตัวเองอ่ะเออใช้ monster ไปวางให้นะครับแล้วตัวเองก็ไปทำอย่างอื่นเนาะสองเลยก็คือ เค เจ นะครับผม skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะเซตล่วงหน้านะครับแล้วหลังจากนั้นอ่ะ เค เจ จะค่อนข้างที่จะว่างนะครับก็เลยให้ เค เจ เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปวาง spike ได้เนาะอันที่สามเลยคือ Sage นะครับตัวที่คนมักจะเข้าใจว่าเป็นตัววาง spike นะครับเนื่องจากว่าหนึ่งเลยเนาะมือใหม่เขาจะชอบเล่นนะครับคนที่แบบว่ายิงไม่เก่งมากแต่อยาก support เพื่อนอยากมีส่วนร่วมในเกมอะไรเงี้ย Sage มันเป็นตัวที่ support เพื่อนได้ดีนะครับแล้วก็มีกำแพงนั่นนี่เนาะสามารถตั้งแล้วก็เข้าไปวาง spike ได้ง่ายอะไรเงี้ยคนมักจะเข้าใจกันอย่างนี้นะครับตัวที่สามเลยก็คือ เค โอ นะครับตัวนี้เมื่อสแกนเสร็จเนี่ยมันก็จะมี skill grenade อ่ามีแฟตใช่ไหมส่วนใหญ่จะใช้เอาตัวรอดทั้งนั้นเลยนะครับผมจะปาให้เพื่อนเนี่ยมันก็จะเข้าตาซะส่วนใหญ่นะผมก็เลยคิดว่า เค โอ เนี่ยน่าจะว่างนะครับตัวต่อไปก็คือ Viper นะครับเหมือนกับตัวของ เค เจ เลยก็คือ skill ส่วนใหญ่เป็นการเซตล่วงหน้านะครับ Viper สามารถที่จะควบคุม smoke ตัวเองได้เปิดปิดเวลาไหนก็ตามใจเลยนะครับมันก็เลยทำให้ Viper เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปวาง spike ตามใจตัวเองได้นะครับตัวต่อไปก็คือ Fade นะครับตัวนี้เหมือนจะใช้ skill เยอะก็จริงก็ใช่ครับใช้ skill เยอะแต่ว่าเขาเนี่ยจะมีการใช้ skill ที่รวดเร็วพอสมควรเลย Prowler เนี่ยเหมือนจะยุ่งยุ่งยากใช่ไหมแต่ว่าพอมันเจอศัตรูเนี่ยมันจะวิ่งไปเองเลยนะครับหาศัตรูเองอันนี้ก็เลยทำให้ Fade เนี่ยเหมือนจะใช้ skill เยอะแต่จริงๆก็สามารถที่จะไปวาง spike ได้นะครับแล้วก็ Deadlock ก็คล้ายๆกับ เค เจ เลยนะครับตัวต่อมาก็คือแถบที่สองนะครับเป็นอ่า Cypher ตัวแรกเลยนะครับผม Cypher เนี่ยเขาจะมีหน้าที่เยอะขึ้นมาหน่อยนั่นก็คือคอยดูนะครับผมคอยสอดส่องอยู่กับกล้องซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เลยไม่เหมาะกับการเข้าไปวาง spike สักเท่าไหร่แต่ถ้าเข้าไปได้ก็เข้าไปนะครับผมถ้าสมมติว่าไม่มีตัวข้างบนอะไรเงี้ยก็เข้าไปได้นะครับตัวที่สองก็คือลุงบลิสนะครับตัวนี้ก็จะดู minimap ตลอดเวลานะครับแล้วก็ดูจังหวะเกมตลอดเวลาก็เลยทำให้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ถามว่าวางได้ไหมวางได้นะครับตัวที่สาม Sova ของเต็มมือเหมือนกันนะครับโดรนเนี่ยมันจะต้องบังคับแล้วก็เข้าไปยิงเองเนาะแล้วก็ Shock Dart ตัวของสแกนอะไรพวกเนี้ยมันมี skill ต้องใช้เยอะนะครับแล้วก็ต้องละเอียดกว่าตัวของ Fade นะก็เลยทำให้ Sova เนี่ยมันจำเป็นพอสมควรนะครับผมในช่วงที่มี skill นะถ้าไม่มี skill ก็เข้าไปวางไปเถอะตัวต่อมาก็คือตัวของ Phoenix นะครับมี skill ที่เอาไว้หลบคู่ต่อสู้ได้อย่างเช่นกำแพงไฟนะครับมีแฟตมีฮิวตัวเองเนาะแล้วก็ถ้ามี ultimate เนี่ยสามารถที่จะวิ่งเข้าไปวาง spike ได้เลยนะครับผมตัวนี้แต่ถึงอย่างนั้น Duelist ก็คือ Duelist ตัวเคลียร์ site ก็คือตัวเคลียร์ site นะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องให้ Phoenix เข้าไปก็ได้นะครับแต่ว่ามันมี skill หลากหลายให้เหมาะกับการไปวาง spike แค่นั้นเองนะครับตัวต่อไปเป็น Iso เนาะตัวนี้จะเป็นตัวแท้งที่ดีมากนะครับแต่มันจะมีเงื่อนไขก็ต่อเมื่อคุณต้องฆ่าตัวละครหรือช่วย assist ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้หนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับมันจะได้ลูกแก้วขึ้นมาให้เรายิงกันแหละแล้วเราก็จะมีเกราะเนาะแถม Iso ยังมีตัวกำแพงที่จะช่วยบดบังผู้ต่อสู้ด้วยนะครับผมเป็นตัวแท้งที่ดีมากๆในการเปิด site นะครับสร้างความรำคาญได้โคตรดีเลยตัวต่อไปอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับนีออนเข้าไวออกไวนะครับมีกำแพง fast lane นะฮะตัวต่อไป Harbor ตัวนี้เป็น secondary smoke ก็จะดีมากนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆ Harbor ก็มี skill หลายตัวอยู่ที่ช่วยเข้าไปวาง spike ได้นะครับเป็นกำแพงน้ำนะเป็น High Tide นะครับผมหรือว่าจะเป็นกำแพงที่จะปล่อยยาวไปเลยแล้วก็ที่สำคัญมีลูกแก้วด้วยนะครับที่ช่วยป้องกันกระสุนได้ในระดับหนึ่งก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันมี skill ช่วยในการวาง spike ให้ง่ายขึ้นตัวต่อไป Chamber นะครับ Chamber ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่กับ skill เป็นส่วนใหญ่คล้ายๆกับตัวของ Cypher แต่ Chamber เนี่ยมันจะ ออกไปแนวตัวของ duelist มากกว่านะครับเขาจะสามารถวิ่งไล่คนได้เนาะและแถวสุดท้ายนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆ อย่าไปให้ spike กับเขานะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าเขาพวกเขายิงไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้หน้าที่ตัวเองด้วยนะก็ค่อยเอาไปให้นะครับตอนแรกเลยคือโอเมน smoke set ยากมากนะครับเซตทีละลูกด้วยถึงจะ warp ได้ก็จริงนะครับแต่มี skill ให้ใช้ค่อนข้างที่จะแบบว่าเยอะนะครับต้องดู control map ตลอดเวลาเลยนะครับตัวที่ สองยิ่งหนักเลยคือแอสตรานะครับ skill เนี่ยเซตโคตรยากยากกว่าโอเมนอีกต้องดูยิ่งกว่าโอเมนอีกดูเป็นวิต่อวิแบบเก้าต่อเก้าเลยนะครับตัวที่สามลุงบิมนะครับตัวนี้ต้องดูจังหวะเกมเหมือนกันแต่ถ้า skill หมดเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปวางให้เพื่อนได้นะครับตัวต่อไปสกายตัวนี้จริงๆเนี่ยอยู่ tier สองไม่ก็หนึ่งไปเลยนะครับผมแล้วแต่คนเล่นนะแต่ skill มันเยอะพอควรนะครับมันต้องดูเลือดดูนกคอยจะ heal เพื่อนนั่นนี่เนาะถ้าสมมติเข้าไปวาง spike แล้วตายก่อนนะมันก็อาจจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับตามตัวสุดท้ายเป็น duelist นะครับมีหน้าที่เคลียร์ site จ๋าๆเลยนะครับผมถ้าสมมติว่าเจอ duelist ดีก็ให้เขาเคลียร์ site ไปเราก็วิ่งเข้าไปวาง spike ได้นะครับแต่ถ้าเจอไม่ดีเนี่ยก็โยนให้พวกมันไปเถอะครับถ้าเขาไม่รู้หน้าที่นะถึงจะ duelist ยังไงก็ถ้ามันไม่รู้หน้าที่ฆ่าไม่ได้แถมแบบว่าไม่เปิด site เราก็โยน spike ให้มันเลยครับอ่ะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันอย่าเอาแบบว่ากิริยาที่ไม่ดีไปลอกเลียนแบบกันนะครับ <laughs> ไม่ได้ตัดคลิปนี้มานานแล้วนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณไลฟ์สดจากคุณปาวานด้วยยังไงก็สามารถเข้าไปติดตามปาวานได้นะที่ช่องแอปปาวานเลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ